สุขาธรรมะสวัสดีทุกท่าน วันนี้เนาะหลวงตาและก็ลูกศิษย์วัด ก็มาตัดหญ้าทำความสะอาดบริเวณที่เผาศพ ที่ Wat Salaonakok ไปชาว Wat Salaonakok ซึ่ง ทางวัดยังไม่มีเมนเนาะไม่มีเมนก็ เลอะก็ต้องเผาฟืนกองฟอนไปก่อนนะ อันนี้ก็ฟืนที่อยู่ข้างหลังนั่นคือ ทาง ลูกหลาน ผู้วายชนนะก็เตรียมมาที่จะให้สัปเหร่อ ได้มาทำพิธี ได้เส้นสวงพระภูมิเจ้าที่เพื่อตั้ง กองฟอนประกอบพิธีฌาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้นะทุกท่านก็ หลวงตาซึ่งเป็น ญาตินะซึ่งเป็นญาติก็รับหน้าที่ใน ในการที่จะทำความสะอาดนะทำความสะอาดก็เลยมาเก็บกวาดทำความสะอาดบริเวณสถานที่ เป็นการสงเคราะห์ช่วยโยมในครั้งหนึ่งนะครั้งหนึ่ง ดังนั้นก็ ประเพณีการเผาศพนะบ้าน แถวบ้านนอกบ้านเรานะก็ยังไม่มีเมนนะก็เราก็ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของกำลังหาทุนอยู่นะหาทุนอยู่แต่ว่ายังได้ไม่เยอะ เพราะว่าวัดไม่ดังนะวัดไม่ดัง คนก็ไม่รู้จักเนาะก็อาศัย การเก็บเล็กผสมน้อยหลายๆปีทีนี้ก็ได้แล้วนะ ไม่มากไม่น้อยแสนกว่าบาทนะแต่ว่างบการสร้างนั้นเป็นล้านนะทุกท่าน ก็ต้องพยายามเรื่อยไปนะเพื่อที่จะได้ ทุนทรัพย์ปัจจัยนะในการสร้างเมรุเพื่อ ทำเมรุในการ ที่เผาศพต่อไปนะแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังไม่มีก็ต้องมีการเผาแบบฟืนไปก่อน นะแบบฟืนไปก่อนนะตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็หลวงตาและก็ลูกศิษย์วัดก็มาทำความสะอาดบริเวณ ฌาปนสถานบริเวณป่าช้านะบริเวณป่าช้า ตอนนี้ก็จะเป็นศาลานะศาลาถ้ามีงบเพียงพอ ศาลาฌาปนสถานศาลาธรรมสังเวชก็ถ้ามีงบเพียงพอ นะก็ก็จะบูรณะใหม่ให้ทันสมัยจะมีพัดลมมีไฟมีห้องเก็บพัสดุแต่ว่าช่วงนี้ก็ ยังไม่มีทุนทรัพย์ปัจจัยนะก็ เอาเอาอยู่ก็ แบบพออยู่พอใช้ไปก่อนพออยู่พอใช้ไปก่อน ดังนั้นก็ในส่วนนี้ก็พาทุกท่านมาดูมาชม มาดูบรรยากาศการเตรียมสถานที่เพื่อที่จะ ทำเตรียมสถานที่เพื่อจะ มีศพเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะในวันพรุ่งนี้ก็เลย ต้องมีการเตรียม ความสะอาดบริเวณสถานที่นะซึ่งร่มรื่นบรรยากาศดีมากนะทุกท่าน ก็ พาทุกท่านดูชมบรรยากาศเนาะ อันนี้ก็เป็นป่าไม้ในส่วนของวัดเนาะส่วนป่าช้าของวัดนะก็มีไฟร่มรื่นแล้วก็โครงการต่อไปวันที่สิบถึงยี่สิบเมษายนสิบถึงยี่สิบธันวาคมนะก็จะมีการจัดปริวาสกรรม ตอนนี้ก็กำลังติดต่อประสานงานกับครูบาอาจารย์ผู้มีประสบการณ์ด้านจัดงานเข้ากรรมปริวาสกรรมอยู่นะท่านใดที่จะ มาร่วมเข้าปริวาสกรรมนะก็ขอนิมนต์นะเดือนธันวาวันที่สิบถึงยี่สิบธันวาคมนี้นะทุกท่าน ในป่าอันร่มรื่นของ Wat Salaonakok นะทุกท่าน <laughs> ส่วนนี้ก็หลวงตาก็มานั่งคุมเนาะฟืน <laughs> ฟืนที่จะตั้ง เพื่อที่จะทำ เผาศพในวันพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้นะซึ่ง ทางฝ่ายสัปเหร่อและทีมงานก็ได้คนมา ตั้งกองไว้ กองไว้เพื่อที่จะทำการเผาศพ ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการเซ่นสรวงพระภูมิเจ้าที่และตั้งเป็นกองฟอน เพื่อประกอบพิธีในการเผาศพและก็ยามว่าง หลวงตานะก็จะพาลูกศิษย์วัด ผู้มีจิตเป็นบุญนะมา ตัดหญ้ามาทำความสะอาดบริเวณวัดนะทุกท่าน บริเวณสวนป่าช้าซึ่งก็ต้องเตรียมงาน ซึ่งต้องเตรียมงาน หลาย พรุ่งนี้วันนี้และพรุ่งนี้นะ เตรียมงานสองวันนะสองงานสองวันก่อนนี้ก็ กำลัง ตัดหญ้าอยู่กำลังตัดหญ้าอยู่นะทุกท่าน นี่ก็ ร่องรอยเนาะ การ เผาศพศพแล้วศพเล่าที่ตรงนี้ที่ ได้กอง ดินขึ้น กอดินขึ้นแล้วก็ทำที่เผาศพ ก็ ดั้งเดิมตั้งแต่โบราณโบราณมา ก็อาจจะปรับปรุงก็เอาการเอาดินมา ถมมันสูงขึ้นแล้วก็ก่อป้องกันดินไหลมา ก็ ในส่วนนี้ก็ยังต้องหาสถานที่ หาทุนนะเพื่อที่จะทำเมรุในโอกาสต่อไป นะทุกท่านนะก็ อันนี้ก็วัดบ้านนอกบ้านนอกเนาะยังไม่เจริญ ยังไม่โด่งดังยังไม่มีคณะศรัทธา ที่จะมาร่วมนะก็ต้องอาศัยใบบุญบุญคุณของพระศาสนา และก็ศรัทธาสาธุชน เพื่อที่จะมา ร่วมกันทนุบำรุงสร้าง เมรุเผาศพในการต่อไปนะก็พยายามหาทุนไปเรื่อยๆนะก็ฝากไว้ผ่าน ทาง YouTube นะ ช่องของ Wat Salaonakok นะก็ว่าเราจะใช้สื่อ ที่มีอยู่นะให้เกิดประโยชน์ในการที่จะ เผยแพร่พุทธศาสนาและก็เชิญชวน ศรัทธาญาติโยมได้ร่วมทำบุญนะและก็กิจกรรม ของวัดของพระศาสนาก็เป็นการเผยแผ่พุทธศาสนาไปในตัวด้วยนะทุกท่าน ในส่วนนี้นะก็ ยังทำอยู่ประจำและก็เนือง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  ในส่วนนี้นะก็ ฝากทุกท่านดูชมนะการ เตรียมสถานที่นะ ของหลวงตาและก็ลูกศิษย์วัดก็ส่วน ท่านอื่นก็หลวงตาที่ประจำอยู่ท่านี้ก็ได้ปัดกวาดได้ทำความสะอาด แล้วเป็นบางเป็น
จะส่วน
ต้น ต้นโพ ซึ่ง ได้รับมาจากอินเดียนะที่นำมาโดยสมเด็จพระสังฆราชองค์กรนะทุกท่านแล้วก็ มอบถวายยังวัดวาอารามต่างๆนะทำให้เจ้าวาดในสมัยนั้นได้รับมาแล้วก็นำมาปลูกจน ต้นโพนะ มีความใหญ่โตและก็สวยงามตามลำดับนะทุกท่าน แล้วก็ต่อมาก็มีพระพุทธรูปนะพระพุทธรูปที่ได้รับมาบริจาคมาจากวัดป่าไม้แก่นอำเภอไพรบึงนะไพรบึง ก็นำมาประดิษฐาน ไว้นะตรงนั้นไว้ แล้วก็จะเป็นสมเด็จจักรพรรดิเนาะ พระสมเด็จพระจักรพรรดิก็ได้รับอนุเคราะห์จาก ญาติจากลูกหลานของแม่กิมลุย กิมลุยนะแต่ว่าจำนามสกุลไม่ได้แล้วนะ ท่านเป็นนะคนเก่าคนแก่ที่อุปถัมภ์วัดอุปถัมภ์พุทธศาสนาจนลูกหลานท่านมีโอกาสแล้วก็นำพระพุทธรูปมาถวาย ก็เลยมาประดิษฐานไว้ตรงนี้ก่อนนะยังหาที่เหมาะสมที่จะตั้ง ไว้เป็นที่สักการะกราบไหว้ของสาธุชนทั่วไป ยังไม่ได้นะทุกท่านนะก็ พาทุกท่านดูชมบรรยากาศ ภายในบริเวณวัดสักเล็กน้อยนะทุกท่าน ส่วนนี้ก็หลวงตาที่ประจำอยู่กุฏิตรงนี้นะก็ ขยันนะทำความสะอาด ปัดกวาดบริเวณนะ ป่าไม้อันร่มรื่นนี้ประจำประจำบ่อยๆทำให้บริเวณนี้นะมีความสะอาดร่มรื่นนะทุกท่านก็ กวาดเช้ากวาดเย็นนะเป็นการออกกำลังกายและก็เป็นการพัฒนาวัดดูแลวัด ให้สะอาดปราศจากใบไม้และก็ดูร่มรื่นนะเหมาะแก่การ นั่งสมาธิเจริญภาวนาเจริญธรรมสมณธรรมทั้งหลาย ก็ด้วยความขยันและมุ่งมั่นของหลวงตาเนาะ นี่ก็ดูชมบรรยากาศการ